สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องบูมโรบิน นะคะ ก็จะพามาดูนะคะ แปลงมันฝรั่ง นะคะ แปลงมันฝรั่งตรงนี้นะคะ จะเป็นแปลงมันฝรั่งของเกษตรกร ซึ่งนะคะจะเป็นแปลงสาธิต นะคะ แปลงมันฝรั่งตรงนี้ก็จะเป็นแปลงสาธิต ซึ่งนะคะก็คือเกษตรกรนะคะท่านหนึ่งนะคะก็ได้ปลูกนะคะมันฝรั่งชนิด ใหม่นะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นแปลงสาธิตก็จะดูว่านะคะ มันฝรั่งนะคะชนิดนี้ที่เขาสาธิตเนี่ย จะมีหัวขนาดไหนนะคะ ถ้าได้ผลประการใดนะคะ จากแปลงสาธิตตรงนี้ก็สามารถที่จะนะคะ นำพืชพันธุ์นะคะของหัวมันฝรั่งนี้ แจกจ่ายแก่เกษตรกรท่านอื่นด้วย นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าแปลงสาธิตนะคะ แปลงสาธิตจริงๆแล้วของบ้านเราส่วนใหญ่จะเป็นของรัฐนะคะ แต่ที่นี่นะคะก็คือเป็นแปลงสาธิตของเกษตรกร นะคะ ซึ่งเขาเองยอมที่จะเป็นแปลงสาธิตนะคะ ถ้าได้ผลก็คือ เขาก็สามารถที่จะนะคะนำผลผลิตตรงเนี้ย ที่ได้ผลออกมาชนิดดีนะคะ ออกหัวดีหัวใหญ่หรือยังไงก็ แจกจ่ายนะคะ เพื่อนเกษตรกรนะคะ ที่นี่ก็จะมีน้ำใจซึ่งกันและกัน นะคะ ในการที่จะแบ่ง ผลผลิตให้กันและกัน ที่นี่นะคะ ทุกต้น นะคะ ทุกแปลงนะคะ ก็จะมีความสวยงามมาก นะคะ เพราะว่าเขาทำแปลงกับ รถนะคะ ก็คือรถ จะมีรถนี่แหละนะคะ ก็คือมาไถออกมาเป็นแปลง แล้วก็ พันธุ์นะคะของต้น มันฝรั่งนะคะ หรือพันธุ์ของทุกๆอย่างนะคะ ก็จะลงโดยรถนะคะ อันนี้คือแปลง สาธิต ของมันฝรั่ง จะออกดอกสวยงามนะคะ เป็นดอกสีขาวกับดอกก็จะมีปุ่มสีเหลืองตรงกลางนะคะ จะเห็นได้ว่า นะคะ จะมีปุ่มสีเหลืองตรงกลางดอกนะคะ แล้วก็ดอกจะเป็นสีขาว นะคะ ลำต้นคล้ายๆกับ มันไม่ใช่นะคะ เป็นลำต้นคล้ายๆกับลำต้นของ มะเขือเทศนะคะ คล้ายกับมะเขือเทศ ซึ่งถ้ามองไปในทุ่งกว้าง นะคะมองไปในทุ่งกว้างๆจะเห็นได้ ขาวโพลนนะคะไปทั้งหมดเลย นะคะก็ จะดูแล้วมันสวยงามนะคะ อันนี้ก็คือ ถึงดูแล้วนะคะว่าอุดมสมบูรณ์เพราะว่าเป็นแปลง ที่นะคะเกษตรกรนะคะสาธิตนะคะพันธุ์มันฝรั่งชนิดนี้ ว่าผลจะออกมาอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือ พามาชมนะคะแปลงสาธิตของนะคะช่องบูมโรบินพามาชมนะคะแปลงสาธิตของมันฝรั่ง นะคะ ที่นี่ก็จะมี หนองน้ำเหมือนกันนะคะจะมีหนองน้ำเหมือนบ้านเรานะคะ แต่ว่า ช่วงนี้ก็จะให้น้ำด้วยนะคะแต่ฝนมันตกเยอะนะคะไม่ค่อย ได้จะให้น้ำสักเท่าไหร่ นะคะเพราะฉะนั้น ข้างๆ แปลงนะคะก็จะมีดอกป๊อปปี้เยอะแยะเลยนะคะขึ้นมาเองตามธรรมชาตินะคะ สวยงาม นะคะ หญ้าอะไรก็อุดมสมบูรณ์นะคะเขาก็จะไม่ค่อยตัดนะคะ ให้ ประชาชนของเขาได้เห็นอะไรที่มันเขียวนะคะแล้วก็สดชื่นนะคะออกซิเจนนะคะเพราะว่านานๆกว่าจะได้ออกจากบ้านกันนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะอยู่กันในบ้านอากาศมันหนาวนะคะเพราะฉะนั้นพออากาศฤดูร้อนอากาศร้อนนะคะทุกคนก็ออกมาข้างนอกนะคะก็จะได้มาชมของพืช ผลพืชพันธุ์ ของ พืชสวนไร่นานะคะ ทางด้านนู้นนะคะน่าจะมีงานอะไรสักอย่างเดี๋ยวจะเดินไปดูนะคะแต่ตอนนี้พามาดูแปลงสาธิตของต้นมันฝรั่งก่อน นะคะ ช่องบูมโรบินนะคะก็ฝากทุกคนติดตาม ช่องบูมโรบินด้วยถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะเพื่อจะได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ดูเรื่อยๆอัปเดตนะคะ ในช่วงที่ตรงนี้ก็คือในช่วงนี้เป็นฤดูของพืชผักผลไม้ก็อัปเดตในเรื่องพวกนี้จะให้ เพื่อนๆได้รู้กันว่านะคะ ในต่างแดนนะคะเขาจะใช้ชีวิตกันอยู่ยังไงวิถีชีวิตเป็นยังไงนะคะ ก็ไม่ต่างจากวิถีชีวิตคนไทยนะคะ ก็มีเกษตรกรเหมือนกันนะคะ เหมือนกับบ้านเรา นะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างมีดินมีน้ำมีอะไรเหมือนกันทุกอย่างนะคะ บางคนสงสัยว่าดินเมืองนอกเป็นยังไงก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะ เหมือนกัน นะคะ ดินเขาอุดมสมบูรณ์นะคะพืช ผักนะคะของเขาก็ออกมาอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วการใช้ปุ๋ยก็เหมือนกันนะคะเขาจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะคะเขาจะใช้ปุ๋ยธรรมชาติก็คือใช้จากนะคะ อุจจาระของสัตว์นะคะ เพราะฉะนั้นมาเป็นปุ๋ยนะคะ แล้วก็จะใช้หญ้านะคะ หมักหมมกันมาเป็นปุ๋ยนะคะ เพราะฉะนั้นช่องบูมโรบินก็นำมาชมเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน